ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ดังนี้ วันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ วัดโพธิ์ศิลา ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ และร่วมพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์ จากขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์จังหวัดอุบลราชธานี ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยนายประพันธ์ทองพลาว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ นายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ และนางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติวางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุมวางแผนติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอลืออำนาจ นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรม จิบแฟร์ แลเมืองลือ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 เพื่อให้ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนในอำเภอลืออำนาจได้พบปะหารือ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานเพื่อการประสานงานที่ดี ณ หอประชุมอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 15 มิถุนายน 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูวัฒนสารคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านจอก ณ เมรุชั่วคราววัดบ้านจอก ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ จัดโครงการปรับพื้นฐานนักศึกษาสกรระดับอำเภอลืออำนาจ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลอำนาจ ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายเศรษฐีแพรกนที นายอำเภอลืออำนาจเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ วันที่ 24 มิถุนายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามภารกิจงานต่อเนื่อง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนางเรนูสังขาว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ พร้อมคณะลงพื้นที่นิเทศติดตาม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลืออำนาจ บ้านหนังสือชุมชน สกรระดับตำบลทั้ง 7 ตำบล วันที่ 27 มิถุนายน 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรในสังกัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมสันทนาการ กิจกรรมปริศนาทายคำสุภาษิตคำพังเพย และกิจกรรมพับผ้าขนหนูแฟนซี ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแมด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ
ตั้งอยู่ในธรรมมีชีวิต มาเถิดมาพัฒนาให้พวกเราก้าวหน้าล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 า